เราอย่าไปไหนนะเรารออยู่นี่แป๊บนึงนะ
โอเคครับ
พี่เปาครับ
ครับ
เนี่ยครับน้องคนเนี้ยเขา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 ร้องไห้ครับแล้วแล้วเขาอ่ะ
ทำไมครับ
เขาลองลองเล่าให้พี่ชายใหญ่ผมฟังหน่อยครับ
เพราะว่า
ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับเหตุผลครับ
เพราะ เพราะว่าหนู หนูโดนปลดไว้เลยที่ ที่บ้านเกิดหนูครับ
ฮะ
เขาโดนปลด whitelist ที่บ้านเกิดครับที่แฟมใช่ไหม
บัส
หรือที่ไหน
มิดไนท์ครับ
อ๋อมิดไนท์
มิดไนท์
แล้วป้าปาเขาอยู่นู่นนะครับพี่เปา
อ๋อทำไมครับ เพราะเพราะเพราะอะไรครับเพราะอะไรถึงโดนที่มิดไนท์อ่ะ
เพราะว่า เพราะว่าหนูเล่นแก๊งแล้วคนในแก๊งทำผิดกฎครับหนูก็เลยโดนไปด้วยครับ
อ๋อ
อ๋อถ้าอย่างนี้ช่วยยากเลยครับถ้าอย่างนี้
เฮ้ย แล้วหนูแล้วหนูไม่มีใครอ่ะ
ขาดครับขาดเงินส่งแก๊งครับ
อ๋อไม่เป็นไรเรายังมีที่นี่อยู่ไม่ใช่หรอใช่
ผมก็เลยผมก็เลย ผมก็เลยรับเขา
ใช่
เรายังมีที่นี่
เป็นลูกครับ
ไม่
อยู่ไม่ใช่
พี่เปาคนเนี้ย
ลูกใคร
ไม่มีเพื่อน
ลูกผมครับ ผมสงสาร
อ๋อเห
หนู
อยาก
รอ
ไม่ค่อยเข้ามาที่นี่
ให้เขาแบบนี้นะ
อ๋อก็เล่นที่นี่ก็ได้ครับ
ครอบครัวไก่ห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่เป็นไรไม่ใช่หรอถูกต้องป่ะมันก็เล่นที่นี่ได้ไม่ใช่หรอ
แต่หนูแต่หนูก็มาหนูโดนปล้นตลอดเลยแล้วหนูไม่มีเพื่อนอะ
เอา เริ่มใหม่ที่นี่ครับอย่าไปคิดถึงอดีตเลยครับ
อะ
เชื่อพี่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
หนูคิดถึงป้ากับหมา แล้วก็คิดถึงทุกคนอะ แต่แบบแต่แบบว่าทุกวันหนูรอหนูรอเข้ามาได้ทุกวันเลยอะ
ไก่ไอ้กัมเป้ อยู่ไหน
แต่แบบ แต่อยู่ดีๆหนูก็เข้าไม่ได้แล้วอะ
อ่าเข้าใจ
เอ้ยเดี๋ยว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 มานะครับเดี๋ยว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 จุนลุงมานะ
ใจเย็นครับใจเย็น ได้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 
ไปไปครับพี่เปาไปผม เฮ้ยขอยืมรถหน่อย
เฮียเดี๋ยวผม โอเค
ไปครับพี่
ผม มาช่วยบ้านนะครับเฮีย
เข้าใจครับเข้าใจครับพี่เข้าใจครับ
ได้ฮะขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับ
แล้วเมื่อไหร่จะกลับเต็มตัวแล้วครับ
โอ้เต็มตัวเดี๋ยวขอเวลาหน่อยเฮียผมยังไม่เก่งเลยเอาตรงยังไม่ยังไม่เก่งเลย
โอ้ย มันมันฝึกได้อยู่พี่
นะครับ
ฝึกได้
ยังไม่เก่งเลยเฮียเอาตรง นะครับ
ไม่นะผมว่าพี่เปาผมผมผมไปดู
อยากเก่ง
stream พี่เปาอ่ะ ใช่เล่นแบบเอาเรื่องนะพี่ไม่ได้ไม่เก่งแล้วนะพี่
ครับ ยังไม่เก่งเลยเฮียยังไม่เก่งเลยครับ ซีเรียสเลยซีเรียส
เพราะว่าในวง fight อ่ะผมว่าอ่ะอ่ะผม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 ก็พอรู้ trick ใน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 การเล่นไม้พี่แต่ประเด็นคือในวง fight มันไม่มี
ครับ
trick เลยพี่ มันคือตีด้นสดเลย ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ก็ในวงในในวงผมก็ยังเล่นไม่ดีเอาจริงๆในวงผมยังเล่นไม่ดี
เรื่องมันผมเอาของก่อนครับพี่เปา ในวงอะผมว่ามัน มันคือตีแบบคลาสสิกทั้งนั้นเลยพี่
ใช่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 มันหมุนไม่ได้ครับ
รู้รู้รู้อยู่ครับ
แล้วเฮียมีปืนกี่กระบอกอะไรยังไงหมดแล้วใช่ปะมีหมดแล้วใช่ปะ
ใช่ครับพี่เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานเพิ่งขึ้นให้เปียกไปอีกหนึ่งกระบอกครับ
ในแก๊งอะ อ๋อเปียกก็มาเหรอ
ใช่ครับเลยขึ้นปืนให้น้องมัน
โอเค ผมไม่แน่ใจว่าของในของในตู้ผมมีเยอะอยู่พวกเพนพวกแบบเอ่อได้เฮียไปไปไปเอาของใช่ปะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ไปเลเบลใช่ปะผมจะได้ไปเช็คเช็คของในตู้ด้วย
อ่าใช่ครับใช่ครับพี่
ครับครับครับได้ครับ
รู้แล้ว ไออาร์เธอร์เอาออกไออาร์เธอร์เข้าเกมไม่ได้เลย
แล้วเสร็จแล้วไปขึ้นแก๊งอะไรบ้างหรือว่าไงครับ
อาร์เธอร์เข้าเกมไม่ได้โดนเตะออกจากนิดด้วย ไม่มีของด้วยไม่ส่งเงินแก๊งด้วยจะเอาเข้าค่อยว่ากัน อะไรนะครับพี่เปา
เสร็จแล้วไปขึ้นไปขึ้นแก๊งอะไรบ้างหรือว่าไงครับ
ใช่ครับใช่ครับ อาร์เธอร์ไม่เล่นเล่นไม่ได้แล้วตอนเนี้ย เข้าเกมไม่ได้สามวันแล้วรอบนี้ก็ไม่มีส่ง ยังไงก็ต้องยังไงคือตอนเนี้ยต่อให้คนที่เข้าแล้วที่ยังไม่มีอาวุธอะ ถ้าจะอยากจะเอาบ้านจริงๆต้องเอาออกก่อนแล้วเอาคนมีอาวุธเข้าก่อนถ้าจะเอาบ้านจริงๆนะนี่คือนี่นี่นี่คือ point หลักมาก แล้วยิ่งอาเธอร์ยิ่งไม่เข้าเลยแต่ว่าผมไม่ได้เอาน้องมันออกเลยนะพักสล็อตแป๊บหนึ่งให้มันไปคิดใส่ตองก่อน จริงๆต้องออกสองคนอุ๊ย มิกิกับอาเธอร์ ที่ผมมองไว้นะ ไปครับพี่ พี่พี่พี่เปาเอาของมาเลยก็ได้พี่เดี๋ยวไปเล่นร้านพี่ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปมันใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไปมันกันพี่
ไม่เอาของมาเลยเหรอ แป๊บนึงนะผมผมน่าจะมีบัตรแก๊งอยู่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ไม่ครับเดี๋ยวไปขึ้นเดี๋ยวไปขึ้นแกงครับพี่เปาแล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วเล่นร้านครับพี่เปาจะได้พกไปเลย
อ๋อ อีเอาเอาเอาเพจได้เลยปะเอาเพจได้เลยปะ
อ่าอย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่ต้องเดี๋ยวผมเอาให้พี่เปาเอาเกาะกับ
เออก็ผมมี
เอ ดี ไปครับเพนเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
เฮียเฮียครับผมขอเพนเพิ่มอีกสักสองขวดได้ไหม
อ่าได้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 
อ่าได้ได้ได้เอาไปเอาไปนี่เลขอะไร
เจ็ดหนึ่งศูนย์ครับเจ็ดหนึ่งศูนย์พี่เป้าสวัสดีครับ
ผมครบละ
รีบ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 ไปรวมนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้น้องใหม่ไฟแรงครับพี่เปาชื่อออตตี้
กูดีใจวะจากใจ
ได้ได้อ๋อ
เจอ
คนดู
ผม
เจอพี่
เลยเหมือน
รู้จักรู้ละ
เปาแล้วครับเฮีย
ครอบครัวกลับมาพร้อมหน้านั่งเก้าอี้ให้ได้เว้ยพี่
ก่อนหน้านี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ออตี้เปิดตู้ไม่ได้อะครับ
กด เอฟ เก้า ครับแล้วลองอุ้มครับ ไปอุ้มไกลๆอุ้มลมอ่ะ อันบนถ้าอันบนแล้วลองมาเปิดดูไม่ได้ก็ลองอันล่าง
เอ่อ
ตมถ้าไม่ได้
กด กด E เปิดได้แต่ว่าหน้าตู้มันไม่ขึ้นอะครับ
มาเสร็จละ
ตมเลยครับงั้นออตี้ ไม่ก็
เนี่ยผมไม่ได้พกเพนมานะ
ไม่เป็นไรครับพี่เบาเดี๋ยวสภาเขาตรวจเดี๋ยวซวยอีก
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
โดนอีกล้านหนึ่ง
รถรถไอ้ ซี แปด ผมมีแต่ผมขับนั่งกับโลซุนก็ได้
ได้ครับพี่เปาได้ครับ
ใช่ ได้ครับ
เออแล้วก็พรุ่งนี้พี่เปาสะดวกสักสักสองชั่วโมงไหมครับช่วงประมาณสักสักหกโมงถึงประมาณสักสามทุ่ม สักสองทุ่ม
หกโมงสามหกโมงสามหกโมงถึงสองทุ่มมีอะไรครับ
อ่ะประชุมเรื่องไอ้นี่แหละครับพี่ เรื่อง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 การเรื่องเรื่องเรื่องการเล่นบ้านฮัลโหลครับปิ้งว่าไงครับ
ได้ได้หกโมงเย็นนะ
ไปเล่นบ้านยังอ่ะเอ้ยไปไปไปเล่นร้านหรือยัง
ได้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 
ใกล้แล้วครับปิ้งขาดอะไรหรือเปล่าของดาวิก้า
ขาดไม่ขาดมันจะเสร็จแล้วประมาณอีกสิบชุดก็ขึ้นได้แล้ว
สวย อ่ะโอเคงั้นขึ้นเลยครับ
รอด้วยเด้อให้น้องมันไปเฉิด
ได้ครับเดี๋ยวรอ ได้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  โอ้ย ไม่ไว้กูกูอะเท่าที่กูดูดูคน แบบอ่าแบบแบบพี่เปานะถ้าเราอวยเขาอะ เขาจะไม่อยากเล่นกับแก๊งเลยเว้ย เขาเป็นคนที่ ทำอะไรแล้วทำจริงจังเรายิ่งอวยยิ่งแย่ คนอวยคือใครไอ้ตอสพี่เปามีกล่องไหมครับ ตอสชอบ
ไม่ได้เอามาดิ
ได้นะครับพี่เดี๋ยวผมนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโทษที
ตอสอวยถึงจะสนุก ถึงจะแบบชอบแต่พี่เปาเนี่ย อวยไม่ได้นะวันนี้อวยไม่ได้
รอช่างใช่ไหมครับ
อวยแล้วจะยิ่งยิ่งพี่เปาแกจะยิ่งไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อย ไม่ไม่ค่อยรู้สึกดีต่อต่อเราอะจริงๆอะกูพูดเลยเขาเป็นคนสู้แบบแบบฝึกจริงอะไรจริงอะ แล้วเป็นไงบ้างครับพี่ที่นู่น
ก็เพิ่งต
เล่นดีไหมพี่โอเคไหีมพี่
ชิงจักรพรรดิไปครับแล้วเพิ่งจบไปใช่ครับ
อืม เก็บไปกี่หัวพี่
โอ้เก็บอะไรล่ะจำไม่ได้แล้วสองสามหวยมั้งมันเล่นไม่ดีเล่นไม่ได้คนมันมันมันตึงมันตึงมัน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 ไอ้นี่มันเล่นยากมันแบบมันบีบจัด
โอ้ยทำไมจะเล่นไม่ได้พี่
ใช่ครับ
เอ็ม เค เค อะโหดพี่ผมว่าที่นู่น
ใช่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 
ฝีมือดีฝีมือดีแล้ว SMD ที่นู่นเป็นไงบ้างพี่ได้มองมองน้องๆอยู่ไหมพี่
เก่งเก่งเก่งเอ็มเคเก่ง SMD ผมไปแอบดู
ได้ได้แบบ
AirDrop อยู่ก็ได้ AirDrop อยู่ตลอดนะ
เก่งนะ
เห็นสายฟ้าเห็นอะไรก็อยู่เดี๋ยวสายฟ้าก็มาใช่ปะล่ะ
ใช่สายฟ้าก็มาครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งไปเพิ่งไปออกงานมาครับ
เออ ใช่ เออ สายฟ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเออพี่เปาอันนี้ขอขอนอกโลกนิดนึงพี่พี่เปาส่งไอ้
ครับผม
พี เอ็น จี ให้ผมเลยดิ โลโก้อะพี่
อะไรวะ อ๋อ ได้เสมอครับ
ได้ครับพี่
เฮียไอ้ทักมาไอ้เฮีย
ผมผม add เฟซพี่ไปแล้วอะผม add เฟซ add เฟซ
เออ add เฟซไปแล้วโอเคโอเคผมส่งมาให้
add พี่ไปแล้ว ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับเฮีย
ครับ
แล้วเราจะเจอเราจะเจอกันปะ
คิดว่า พี่เปาว่างเอ้ยผมไปผมขึ้นไป ผมขึ้นไปไอเนี่ยครับพี่ขึ้น
ว้ายคุณลุง
ว่าไงกวิน
โอ้คิดถึงจัง
เฮียกวิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังอ่าเลขอะไรครับ
ไปไหนมาเนี่ยคุณลุงคุณลุง
หกสามหนึ่ง
เนี่ย
กลับมาจาก
ค่ะ
เดี๋ยวไป
แฟมแล้วเหรอ
หกสามหนึ่งเท่าไหร่ครับ
จะไปไหนต่อครับคุณลุง
กลับมา
ตรงนี้
กลับมาช่วยเสียไม่ได้ครับ
เก้าร้อยครับ
ครับผมช่วยเสียไม่ได้ครับ
อ้าวเข้าเข้าไหมครับ
ค่ะเหรอคะขอบคุณค่ะ
นี่คุณลุงจะไปไหนครับ
ไปครับพี่
เดี๋ยวไปขึ้นแก๊งครับขึ้นแก๊งเจอกันกวิน
โอเคครับเจอกันครับคุณลุง
เจอกันครับน้องครับสวัสดีครับ
กินเอ็นกินนี่ยังยังไม่เอาเข้านะเออกูขอนะถ้ากูยังไม่ถ้ากูยังถ้ากูไม่ได้เอาใครเข้ากูขอนะอย่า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 กระดื้อกระดานให้กูเอาเข้าเลยหรือคนไหนคนนู้นคนนี้ไม่เอาคนนี้เอาเข้าคนนั้นให้กูเรื่องของกูโอเคปะ ผมจะขึ้นไปหาไปเนี่ยพี่ไปนั่งคุยกับพี่พี่อะไรนะไอ้ที่เขาประมูลรถพี่บุ๊กเดี๋ยวได้ยังไง
ครับ อ๋อพี่บุ๊กเหรอ
เดี๋ยวผมแวะไปหาพี่แล้วกันไปนั่งคุยกันครับพี่
ได้ครับได้ครับพี่ได้ครับพี่
ผมผมน้องครับพี่ <laughs> เดี๋ยวผมแวะไปผมโทรหาพี่ไปกันเลยผมชวนต๊อดไปด้วย
ได้ครับเรียกพี่ถนัดกว่าพี่ถนัดกว่า อย่าไปยึดติดเยอะ
ครับพี่
เรียกเฮียถนัดกว่าถนัดกว่าเยอะครับ
อันนี้พี่พี่คิดว่าพี่เปาคิดว่าควรเอาใครมาอีกไหมเพราะว่าน้องต้องออกสองคนครับ อันนี้ที่ออกนี่คือ
ไม่ประเด็นคือ
น้องไม่นี่นะ
เออผมก็เกรงใจกลัวน้องมันงอมไง
น้องน้องเข้าไม่ได้นะ น้องเข้าไม่ได้พี่น้องเข้าไม่ได้ครับ
อ้าว
น้องเข้าไม่ได้ไอ้เข้าไม่ได้นี่คือโดนโดนปลดไปลิสต์พี่ไม่รู้มันไปทำอะไรกันมา
อ๋อโอเคครับ เอาเหรอ
ใช่มันไปเปลี่ยนชื่อดิสอะไรของมันไม่รู้ แล้วโดนปลดไปลิสต์
โอเคไม่เปลี่ยนชื่อดิสต้องโดนปลดเลยเหรอมันมันแค่แก้
สองวันแล้วอ่ะเขาเขากำลังติดต่อดูอยู่อ่ะพี่
อ๋อได้ครับได้ครับ
ฮัลโหลครับ
ชีวิต
รอนั่นแหละรอนั่นแหละ สวัสดีครับนะ
แล้วรวยอะครับ
สวัสดีครับสวัสดีหมัดโอ้โหทำแล้วรวยเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ต้องแบบ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
ครับผม
อ่าผมขอถามเรื่องการพักสล็อตได้ไหมครับ
ครับผม
ต้องเสีย
สล็อต
หรือว่าต้องเอาออกเลยแล้วเรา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 มีสิทธิ์เอาน้องกลับเข้ามาได้ใช่ไหมครับ
หมหมายถึงพักหมายถึง
พักพักหมายถึงยังไง
อ๋อเอาออกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออเป็น
เสียไม่ได้ติด
whitelist ประชาชนหรือว่าเป็น whitelist แก๊งครับ
เป็น whitelist แก๊งครับ
เป็น whitelist แก๊ง
อ๋อมี
โอ้อันนี้
มีสล็อตสำรองไหมครับ
เอยเอยเออเออตอนนี้ผมสามารถเอาสล็อตสำรองได้ไหมครับ
เอ่อถ้าเราไม่ได้ไอ้นี่ไว้น่าจะยังไม่ได้นะเพราะว่าสล็อตสำรองคือคนจะต้องเกิน
อืมโอเคครับ
เออไม่ไม่ครับพี่ อันนั้นมันอ่าอันรอบนี้คือมันเก็บ airdrop พี่
แป๊บนะครับพี่เป่าแป๊บนะครับนะครับนะครับ
ได้ครับได้
ผมขอคุยเรื่องอ่าสล็อตสำรองได้ไหมครับนะมันมันมันต้องทำยังไงเลยครับถึงจะได้ครับตอนนี้มันสี่สิบสล็อตแล้วครับ
ครับ สี่สิบสล็อต
ใช่ครับ
มันที่นี่มันไม่มีสล็อตสำรองแล้วนะ
โอเคครับได้ครับนะได้ครับ
โอเคครับครับ
ไปครับพี่เปา
โอเคครับ
ครับพี่
คือการพักสล็อต
อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอ
คือ ผม
อ่าอันนี้ ขอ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 เลขหน่อยได้ไหมครับ
เบอร์เบอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
หรือว่า อ๋อสามหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดครับ
น้องมันเข้าไม่ได้มันโดนปลดไปลิฟต์ไปแล้ว แต่ผมที่ผมถามนั่นคืออีกหนึ่งคน ไอดีเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษทีครับ
สามหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดครับ
เขาเขาขอเลขหรือเปล่า
ไอไอดี
เลข
แคนดี้
ใช่ครับ
อ๋อสามหนึ่งสองครับ
สามหนึ่งสอง ครับอ่าผมขอถามหน่อยครับคือจริงๆอะผมจะเอาน้องออกสองคนครับแต่คนหนึ่งอะเขาโดนปลดไปลิฟต์ไปแล้วครับแต่อีกคนหนึ่งอะผมอยากให้เป็นสล็อตสำรองครับเผื่อผมจะเอาคนเข้ามาอีกหนึ่งคนนะครับ
เดี๋ยวนะคือ โดนปลด whitelist ไปแล้ว
ไม่ไม่
ก็คือเท่ากับสล็อตมันก็ว่างสิครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คนไหนครับชื่ออะไร
ชื่ออาร์เธอร์คิงครับ
เดี๋ยวนะ
และอีกหนึ่งและและผมขอถามนะครับอย่างนี้ถ้าผมอีกหนึ่งคนถ้าผมจะมีคนมาช่วยเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับอย่างนี้ผมไม่อยากแบบปลด whitelist น้องเขาต้องต้องต้องทำยังไงเลยครับ
โอ้
โอ้ ไม่น่ามีทางอื่นนอกจากปลด whitelist แล้ว
เข้าใจ
ใช่ครับอาร์เธอร์อาร์เธอร์คิงเหรออาร์เธอร์โซเยอร์
อ่าใช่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 
หรือเปล่าคะ อ๋อถ้าถ้าคนนี้โดนปลดไปแล้วก็คือว่างครับ
ได้ครับได้ครับ
ก็คือสล็อตว่าง
ก็คือเอามาแทนได้เลย
โอเคครับงั้นขอนะครับขอเหรียญคืนได้ไหมครับ
เดี๋ยวนะเราเราเดี๋ยวนะ ปลด
คือเขาโดนปลดเรื่องอะไรอะครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาเขาบอกผมว่าเขาเปลี่ยนชื่อดิสแล้วแบบอะไรก็ไม่รู้ครับ
อ๋อ
อ๋อแบบ feel แบบความผิดพลาดถูกไหม
โดนเตะ
มากเข้าใจไหม
เออโดนเตะ
เด็กยังเล็กอยู่ไป
อ๋องั้นถ้าอย่างนี้จะต้อง จ่ายไหมเนี่ยแต่เขาก็กลับมาไม่ได้แล้วป่ะ feel โดนใบแดงปะวะน้อง
เดี๋ยวถามพี่โตโยดีกว่า
เออเออถามถามอยู่ดิ
พี่พี่โตโยครับพี่โตโย
อ้าว
กรณีโดนปลด whitelist ไปแล้วอะครับ เราเอาสล็อตออกให้ไหมครับหรือว่าต้องเสียแก๊ง coin คือโดนปลด whitelist นะครับ
ไม่มัน
อ๋อ
ไม่รู้
เออเหมือนชื่อ
เหมือนเขาโดน
Discord ไม่ตรง
เตะออกเออ
บอกไปแล้ว
กับชื่อ Steam
กลับก็กลับใครไม่อยากกลับก็ไม่ได้แล้ว
ก็คือ
มัน
อ๋อไม่ไม่เสียแก๊ง coin เนาะ
แต่ก็บอกไปแล้วว่าไม่ได้แบบไอ้นี่
เปล่าอะไรครับ
รำคาญจริงมันน่าปวดหัวจริง
เปล่าอะไรครับ
อ้าว
ปวดหัวในสิ่งที่กูต้องเจอดิในส่วนของกูที่กูต้องเจอ
ฮัลโหล
ปวดหัว
กระเป๋าอะไรครับ
อ่ากระเป๋าแปดศูนย์ครับ นี่ครับแล้วก็พาพาพี่ชายผมมาเข้าครับหนึ่งคน
เดี๋ยวเป็นชื่อว่างให้ อ๋อโอเค
เอาง่ายๆอ่ะ
พี่เปาเหรอครับนี่
ใช่ครับใช่ครับ
ฮัลโหลครับนะครับ
สบายสบายอ่ะ
นะครับ
มันขึ้นอยู่ว่าอยากอยู่ในโลกของพระเอกหรืออยากอยู่ในโลกที่ตัวเป็นตัวเองเป็นตัวเอง
นะ
กูไม่สนไม่สนควยทั้งนั้นอ่ะ
ไอเดี๋ยวเดี๋ยวดิทำไม เราอารมณ์ไม่ดีหรือป้านนะ
อารมณ์ไม่ดี ก็รู้สึกว่าก็ยังไม่จบไม่สิ้นกับกูสักที แล้วไทยไฟแม่งไอสัตว์ ครับว่าไงครับ
นะครับผมขอถามหน่อยนะครับเพราะว่าผมกำลังกำลังงงอยู่ครับตอนนี้ปวดหัวแล้ว คือมันไอเนี้ยครับนะไอไอเรื่องเรื่อง whitelist ครับถ้าผมเอาคนผมขอคำแนะนำจากนะครับสมมติว่าผมอยากเอาตีคนออกครับคนไหนที่จะไม่โดนปลด whitelist บ้างครับก็คือ
คนที่มี whitelist ประชาชนครับ
อ๋อโอเคครับนะโอเคขอบคุณมากครับ
แต่ถ้าเกิดว่าทำตามเงื่อนไขแก๊งไม่มีหนี้นู่นนี่นั่นก็จะได้เป็น whitelist ประชาชนภายในสามเดือนครับ
โอเคครับ
ครับ ที่จะเอาใครออกเหรอ
อ่ามันจะมีคนมาช่วยอีกหนึ่งคนครับ แล้วผมก็มันกำลังคิดอยู่ว่าจะตีใครออกอีกหนึ่งคนที่ไม่มีอาวุธนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ลองคิดดีๆนะ
จะมาไงมันอีกหนึ่งคนคนของของของพี่เปาไม่ไม่ไม่ติดอะไร
อันนี้เล่นวันเดียวใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวถ้าไอไอพวกนั้นอ่ะมันก็คือจะเอาออกแต่ว่าไม่ได้เอาออกถาวรใช่ไหมเพราะเดี๋ยวต้องวนกลับมาในแก๊งเพราะเดี๋ยวคนที่เข้ามาช่วยก็ต้องออก
พอช่วยได้ไหมครับ เรื่องนี้ครับให้เป็นเวลิให้ให้ให้เป็นอ่าไม่ใช่เวลิไอสล็อตสำรอง
สำรอง
ใช่ครับ
เขาพอจะเขาพอจะมายืนอยู่ในคุกได้จนกว่าจะจบงานปะล่ะ
ได้
ก็นั่นแหละก็เอามาแล้วก็มาให้มายืนอยู่ในคุกข้างล่างนั่นแหละจนกว่าจะจบ
โอเคเลยงั้นดีเลยครับ
ละ
ขอบคุณครับ
เอาส่งชื่อมาด้วยนะ
ได้ครับ
โอเค เดินมาถ่ายตัวไปนะ
ได้ครับ แล้วน้องผมจะมีข้าวกินใช่ไหมครับ
มีมีมีเดี๋ยว
ไม่ใช่กินข้าวข้าวแดงใช่ไหมครับ
บอกบอกเดี๋ยวเตรียมเตรียมตังไว้ค่ากุ้งค่ากุ้งด้วยแล้วกันเดี๋ยวขายกุ้งให้
ได้ครับ
เท่ว่ะเท่ว่ะเนาะ
สู้ๆพาพี่เปาพาพี่เปาไปเปลี่ยนชุดเลยได้ป่ะจะได้เล่น
สวัสดีค่ะ
มีข้าวกินแต่ก็เก็บตังค่าข้าว
ดีแล้ว
อะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมผมยังพาผมพี่ไปไม่ได้
แพ้ปะเนี่ย
ใช่ครับใช่
เออไปดีกว่า
พี่พาผมฝากพี่พาไปก่อนนะผมผมหัวลบอยู่ในตัว
เฮียเรียกอะไรเฮีย
เอาอะไรเอาอะไร
คนในนี้อยู่ป่ะคุณไข่ปิ้งอยู่ป่ะ
ไม่มีอะไรหรอครับนะขอบคุณนะครับ
ไปไป
ไปครับพี่เปาไปครับพี่เปา
ที่ผ่านมาอะไรวะ
เขาบอกเขาอยู่วัด
ที่ผ่านมาไง
ขอบมากครับนะขอบมากครับ
ไข่ปิ้ง
ใช่เหรออ๋อแสดงว่า
ไข่ปิ้งไหนวะ
คุณทิ้งชีวิตไปที่นู่นแล้วเดี๋ยวฮะ
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่แต่ว่าแต่ว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าแบบ
เขาบอกเขาอยู่วัด
ไอ้มาดไอ้มาดกับไอ้มันชื่ออะไรวะแป๊บนึงนะไอ้ตาเออไอ้ตอสเออมันเอาสุดแค่นั้นแหละมันเอาสุดทุกงาน แล้วมันก็ตั้งใจมาก มันก็แค่อยากได้คนกลับมาช่วย
วัดนะเขาอยู่
แต่ถ้าเกิดว่า
ไม่มี
เอานะจะไปอยู่ละครโรงใหญ่ก็แล้วแต่เว้ย
แล้วใช่ป่ะไอ้บล็อกไม่อยู่เหรอไอ้บล็อกอะ
โอเคโอเค
ม็อกเหรอคะอยู่ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่เปลี่ยนชุดก่อน
โอเคค่ะ
ไอ้ไอ้ซุดเอาไปไหนแล้วใครจะพาพี่ไปเปลี่ยนชุด
ไปไปครับพี่ผมไป
ใช่หรอ
นี่
พี่ถึงหมอม้าหรอ
ธรรมะไม่ได้ชนะอาธรรมตลอดไปเว้ยเข้าใจปะมันอยู่ที่ว่าใครหล่อกว่ากัน
เพราะว่าเดี๋ยวลุกจะมาช่วยหนึ่งคนครับลุกก็มีปืน
ไอ้ลุกด้วยเหรอ
ใช่ครับแต่ว่ากำลังคิดอยู่เมื่อกี้น้าเขาโอเคแล้วครับคือเราผมก็ไม่อยากเอาคนออกแล้วโดนปลด whitelist นี่ครับพี่
แล้วไอ้ไอ้เออใช่แล้วไอ้บอลน่ะ
บอลบอลยังไม่ได้ถามน้องเลยเดี๋ยวผมไปถามน้องมันดูก็ได้ อ่าพี่พี่เปามีวอตคอยยังครับ
มีแล้วครับ
โอเคโอเค
เขาบอกว่าพี่เรียบร้อยแล้ว นะครับ
ลองกดทีดู
มีวัดคอยในตัวแล้วก็เปลี่ยนชุดได้เลยใช่ไหมครับ นะครับมีครับมีครับมี ครับ
ไม่เอาใครได้แค่คนเดียวครับเพราะว่าไม่อยากไปยุ่งกับเรื่องไอ้นี่แล้วอะ เรื่องเรื่องอะไรวะ เรื่อง เรื่องเรื่องเอาคนออกแก๊งแล้วอะ อืม จริงๆก็อีกคนนึงเนี่ยจะมี มีสามคนที่จะต้องโดนโดนโดนมาอยู่ในคุกมีผักขม มีกิ อ่ะประมาณนี้สองคน มีสองคนที่จะต้องมีใครสักคนหนึ่งลองคุยกับน้องมันดู ว่าใครจะเข้าคุก อืมประมาณนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี พี่พี่เปามีเงินใช่ไหมครับ
ก่อนครับแป๊บนึงครับ มีครับมีมี
โอเคครับพี่ สูตรอ่าโทโซ่เก้าเอ็ดนะพี่ เอาอะ
ข้างในใช่ไหมเดี๋ยวตรงนี้ได้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับพี่ โทโทโซ่เก้าสิบเอ็ดครับแล้วก็กางเกง หกเก้าครับสี่ห้า โทโซ่เก้าสิบเอ็ด แล้วก็สี่สี่ยี่สิบเอ็ดครับ เอาวะเอาวะ
เฮียลาไม่ดีไอ้สัตว์ นะครับ กางเกงเหรอครับ
กางเกงอ่ากางเกง ลองครับดูก่อน อ่าหกเก้าสี่ห้าครับ
เธอนี้น่ารัก
กี่มิวเหรอกี่มิวก็น่าจะเป็นผักขมครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
หกเก้าสี่ห้าเหรอ
หกหกเก้าเลขหกเก้าครับ แล้วก็สีสี
ก็แพทหกเก้าสีอ่ะสี
สี่ห้าครับ
เอาเจ้าเอาสีอื่น
ทำไมมันทำไมทำไมมันชีเปอร์อย่างเงี้ยอ๋อมาละ
โอเคแล้วโอเคแล้ว
เฮ้ย
เสื้อใน
ทีเชิ้ตสามสองครับ
คนละสี
มันทะลุอ่ะ
มันทะลุอยู่แล้วไม่เป็นไรแต่เห็นข้างหน้า
แล้วก็ปอกปอกปืนด้วยครับ
คือเรียกอะไร
รุ่นใหญ่
เลขห้าเก้าเจ็ด ใส่กระเป๋า มันเหมือนแบบว่า เหมือนวัยรุ่นเลยอะ โหลอะตรงเนี้ย
สีกับ
เหรอเหรอ
ชุดไม่หมายถึงชุดแต่ว่ามันโหลปะ โหลอะไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนเลย
เหมาะกับผมเหมียวว่ะผมพี่ไม่เหมาะเลยแฟบ
เอาใส่ซองเปิดด้วยเหรอ
ใช่ครับพี่
โอเคซองปืนยังไงครับ ไอ้ที่หมวกออกไงไม่ได้หมวกไอ้ยำเนี่ย
หกหกเชนครับ ซี เอช หกหก
โอเค โอเคครับ อาร์ม เดี๋ยวรองเท้าก่อนครับ
เมียวไม่อยากใช้ทรงนี้อะเป็นแบบเปลี่ยน
เฮียรองเท้าสีอะไรรองเท้าไหนวะผม
รองรองเท้ารองเท้า
โอเคเจอละ
ที่สั้นเฮียอะไรเฮียอะไรก็ที่สั้นคือแม่งเลย
ครับเฮีย
หล่อมากแล้วพี่
ขอบคุณครับ
อีกาบาฮอตเวลูวาตุนไหน
เฮียแล้วอาวุธเราอาวุธเราเยอะป่ะเฮีย
ขาดสามคนขาดสองคนครับ ก็คือเทียบว่าฟูลได้ครับ
ที่เหลือก็คือเริ่มต้นที่ปากฉลามอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ครับแต่ว่าแดกไออาวุธที่สองก็เยอะครับค่อนข้างเยอะครับ
เฮียต่อเยอะแล้วใช่ป่ะ
โอ้ให้มันได้ให้กูได้เห็นภาพนี้มั่งเหอะไอ้เหี้ยมันต้องอย่างนี้
เอ้ยเฮียเฮียเอาเอาเอากล่องกับ เอ ดี ให้
โล้นเงียบๆโล้น
ยาไปละ
มายืนก่อนจะถ่ายรูป
พี่เปาใส่สูทแล้วด้วย
มาครับพี่เปา
สวัสดีครับพี่เปา
ได้ครับ
สวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เปามาถ่ายรูปกัน
โอ้โอ้แต่เกิน
ไอ้เหี้ยให้กูได้เห็นภาพนี้หน่อยเถอะไอ้สัตว์กูไม่เคยเห็นมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้เลย
เจเพื่อน
ไหนไหนพี่เปากับ
เจโรน
ไหนไหนพี่เปากับลุงซุนก็กลับ
แต่พยาเห็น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 ดูไว้ก็โพสต์
ไอ้ลุงซุนอยู่ไหนไอ้ลุงซุนอะ
ยัง
จดเลยจดเลยข้างบน
ไอ้เปียกไอ้เปียกอะน้องชายพี่อะ
มามามายืนให้ครบนี้
โอ้น้องชายพี่อยู่ไหนวะ
เฟร่า
มาซุนเร็ว
โพสต์
ปูมเร็วโอเค
กูอยากยืนใกล้เพื่อนกู
มันคืออะไรอ่ะ
อุ้ย
เขา
แล้วเขาเขาเขาลงทำไมอ่ะ
ก็เขาอยากเล่นไง
อะไรนะเก้าสี่เหรอ
มึงเคยดูยัง
กูอยากยืนใกล้เพื่อนเปา
เฮ้ยแคปแคปแคปคนนึงดิในทวิตอะแคปคนนึงดิฮัลโหล
ดีใจไหมดีใจ
พี่เลิฟพี่เลิฟแบบ
ให้
เหี้ยอะไร
คนนึงเวลา
เวลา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 
ถ่ายรูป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 กันครับถ่ายรูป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 
ไอ้ขมมาเดี๋ยวเข้ามาขม
ผมเป็นเฮียอะไรเฮ้ยเข้ามา
อย่างนี้แล้วกูก็ไม่อยากเอาน้องทุกคนออกนะกูแบบ
พี่เปาพี่คิดถึงผมปะ
กูจะไม่ให้น้องทุกคนออกแล้วกันกูจะแบกน้อง
มาครบแล้วใช่ไหม
คนไหนที่มันไม่ไหวเห็นแล้วนี้เรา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 แบบรู้สึก
พี่หมาไอ้เปียกอะ
ดีใจกำลังกำลังกำลังมากำลังมา รู้สึกแบบดีใจมากดีใจมากจริง
เหมือนอะไรวะแกพูดคำนี้
พี่หมัดพี่พี่เขียวเหยียบหัวพี่พี่ยอมไง
พี่
เปาขอโทษนะพี่ขอโทษนะพี่
ใครพี่เปา
กลางวันตามไอ้ตามอ่ะ
ตั้มไม่รู้ครับพี่
ตั้มเข้าอยู่ในฟลอตครับ
พี่เปาเต็มพี่เปาเต็มที่ปะเนี่ยวันวอลอะ
เต็มที่ดิ
โอเคเอาเต็มที่เหมือนตอนที่เราอยู่ด้วยกันเลยนะแบบสุดๆเลยนะ
ได้
เฮียเฮียลองถ่ายดาวิกาเลยนะดูมันเต้นอยู่คนเดียวนะ
ดาวิก้าไหนขอดูไหนไหนเฮียไหนไหนป๊าป๊าขอดูปากหลามหน่อยได้ไหม
บับได้ปะบับได้ปะบับได้ปะ
อุ้ยน่ารักจัง
ไม่รู้พี่เปาเดี๋ยว
เลย
เออมันมันมันมีคนผมมีมีคนบอกผมว่าเวลาดันอาวุธให้ดาวิก้ามาโคตรไวเขาบอกเงี้ย
ใช่เหรอ
เรื่องจริงไหมมันเนี่ยเพื่อน
ดีใจด้วยเพื่อนเดี๋ยวไปกัน
ไม่เป็นไรเพื่อนถึงใครจะพูดให้มึงอย่างนั้นกูก็รักมึงไว้เพื่อน
ถ้าเราจะไปงานร้านอ่ะจำไว้นะเราปล้นอ่ะอย่าอย่าไปปล้นงาน
เชี่ยโคตรชอบเลยว่ะ
ปล้นงานดำนะ
งานดำนะ
ถ้าจะด่าดาวิก้าด่าผมดีกว่า
พี่เกตหน่อยดิฟังพี่เกตหน่อย
ปล้น
เอ้ยเสียงพี่สเก็ตเหรอสวัสดีครับพี่สเก็ต
ครับครับสวัสดีครับพี่เปา
โอ้ยพี่เปาแก่กว่าอีกไม่มาเนี่ยเรียกกูเรียกพี่
เออพี่เปาแก่กว่าผมอีกตั้งห้าหกปีมั้งเนี่ย
โอเคโอเค
มันด่าทางอ้อม
ทางอ้อม